สวัสดีครับ ผมในนามของ KamikazeGMBP นะฮะมีความภูมิใจนำเสนอนะฮะ ของแต่งในส่วนที่เป็น part original จากโรงงานที่เป็น Genuine Part นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพาคุณคุณเข้ามารับชมนะครับ ในส่วนของ การ ตกแต่งภายนอกนะฮะ รอบคันในส่วนของตัว GLC หกสิบสาม AMG รถเดิมเป็นตัว GLC สี่สิบสาม AMG ในโฉมของ Pre-Facelift นะฮะ คุณลูกค้าสไลด์รถขึ้นมาจากกระบี่นะฮะให้ความไว้วางใจนะครับของเราในการเนรมิตรถคันโปรดนะฮะที่วิ่ง mileage ที่น้อยมากนะครับ ต้องการปรับโฉม ในส่วนของความแรงนะฮะในส่วนของ tuning ในส่วนของ งานตกแต่งรอบคันนะครับ มารับชมในรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่คุณคุณได้เห็นอยู่ ในชุดนี้นะฮะคือชุด part GLC หกสิบสาม AMG นะฮะในส่วนของตัวคูเป้ที่เป็น Original Part จากโรงงานมาในส่วนของ Night Package นะฮะ สังเกตอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นกระจัง Panamericana หรือ AMG gt Grille เนี่ยฮะตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวก่อน facelift จะต้องเป็นชุด bumper หกสิบสาม แท้เท่านั้นนะฮะ ถึงสามารถใส่ชุดกระจังตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนกันชนที่เป็น หกสิบสาม AMG แท้ ไม่สามารถใส่ AMG Panamericana ได้ในกันชน ที่เป็นออฟโรดหรือกันชนที่เป็น AMG Line ทั่วไปได้นะครับ ดูนะฮะ ในส่วนของกระจังแท้เนี่ยฮะ จะไม่ใช่สีดำเงานะฮะ จะเป็นดำด้านๆนะฮะ เนื้อพลาสติกคุณภาพคนละเรื่องกันกับชิ้นงานที่ไม่ใช่ Original Part นะครับ Dimension มิติความเงาของตัวโครเมียมเองนะฮะ แล้วก็ตัว AMG ที่ติดตรงหน้ากระจังทางด้านซ้ายมือฮะ มันจะมีร่องฮะให้ใส่ประกบเข้าไปได้พอดีเป๊ะ ไม่มีการติดกาวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของตัวดาวกระจกก็จะสามารถใส่ได้พอดีเป๊ะ เพราะมันมีตัว support ในส่วนของไอตัว Distronic แล้วก็ในส่วนของกล้อง ก็จะมีตัว support ให้มาครบในชุด เพราะว่าในตัว หกสิบสาม AMG จะมี option ทั้ง สอง ตัวนี้มาให้ในตัวท็อปสุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนี่นะครับ คันนี้ เนรมิต part รอบคันเป็นตัว หกสิบสาม AMG เป็นชุด Original Part นะครับ สังเกตอย่างนี้นะฮะ เห็น front fender flare ทั้งซ้ายและขวานะฮะ front fender flare ทั้งซ้ายและขวาในส่วนของตัวเหนือบังโคลนขึ้นมานิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันจะมีปีกยกขึ้นมา เพื่อให้รับกับตัวกันชนที่เป็น AMG ที่เป็นตัว หกสิบสาม นะฮะ นี่ฮะ ทรงตรงนี้ฮะ มันจะตัดลงมาไม่เท่ากัน เราไม่สามารถเปลี่ยน Fender Flare ตัวนี้ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนกันชนเป็นตัว หกสิบสาม แท้นะครับ เพราะว่าทรงในส่วนของการหักองศาตรงนี้มันจะไม่เท่ากัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัว หกสิบสาม แท้สังเกตนะฮะว่าจะได้มาเนี่ยก็คือ front air intake ขนาดใหญ่นะครับซ้ายและขวา ตัวแผ่นรองใต้เครื่อง สาม ชิ้นที่ทะลุจนเห็นถึงทางด้านพื้นถนนเลยนะฮะ แล้วก็คิ้ว ซ้ายกลางและขวาที่เป็นตัว Night Package สีดำเงาให้เป็น gloss black ให้มันเรียบร้อยนะฮะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะทั้งสองตัวเลยต้องเปลี่ยนฮะเพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะร้องดังไม่หยุดเลยครับ นี่ฮะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วนะฮะแยกมาเนี่ยตรงนี้เป็นคิ้วอีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเฟรมอีกชุดหนึ่งนะฮะสองชุดนะชุดแท้หกสิบสามหน้าตา perfect จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนที่ขยับไปด้านท้ายนะฮะผม จะให้ดูในส่วนของชุดเบรกแล้วก็ชุดล้อนะครับ คันนี้อย่างที่ทราบครับว่าคุณลูกค้ามีความประสงค์อยากจะได้ในส่วนของชุด แท้ของ หกสิบสาม ทั้งชุดนะฮะล้อเป็น AMG Forged ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ Made in Hungary นะครับ ล้อตัวนี้สังเกตไหมฮะ จะเป็น เจ็ด ก้านคู่นะฮะขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วจะเป็น เจ็ด ก้านคู่ ขนาด สิบเก้า นิ้วจะเป็น เก้า ก้านคู่นะครับแล้วจุดเด่นของ AMG Forged ตัวนี้นะฮะก็คือ Center Cap เห็นไหมฮะ Center Cap จะไม่มีการให้เห็นน็อต จะมีฝาที่เป็น cover ปิดตรง center ตรงกลาง หมุนเข้าไปนะฮะเพื่อความสวยงามและเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ AMG เท่านั้นนะฮะ สังเกตตรงนี้นะครับ marking ตรงนี้เห็นไหมฮะว่ามันมี marking ที่เป็นสีดำสติกเกอร์ติดไว้อยู่ ตัวนี้ก็บ่งบอกเลยว่าล้อตัวนี้เป็นล้อใหม่ brand new นะครับ ในส่วนของชุดเบรกเนี่ยผมใช้เป็นชุดเบรกในส่วนของตัวตรงนะฮะแต่อัปเกรดในส่วนของจานให้เป็น lightweight สองชิ้นนะฮะเพื่อความสวยงาม ขนาด diameter จานนะฮะสามร้อยเก้าสิบ คาลิเปอร์เป็น หก pot นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ใน GLC หกสิบสาม แต่ คุณลูกค้าชอบความพิเศษไม่เหมือนที่ใดนะฮะ เลือกเป็นสีใหม่ล่าสุด Yellow Racing พร้อมหน้า face AMG สีขาวสะท้อนแสง แล้วก็คำว่า carbon ceramic สีแดงสะท้อนแสง ชุดนี้เป็นชุดสั่ง custom ผลิตพิเศษนะครับ โดยใช้ based on Genuine Mercedes GLC หกสิบสาม Caliper Set ทั้งชุดนะฮะ ของเดิมในส่วนของตัว Caliper ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สี่ pot เป็น pot เป็น pot ตันนะฮะ ตัวนี้เป็น หก pot เป็น lightweight ที่ตัวลูกสูบมีการเซาะร่องเพื่อลดน้ำหนักนะครับ แล้ว diameter เดิมเนี่ยฮะของตัว GLC หก สี่สิบสาม โทษครับ GLC สี่สิบสาม diameter ของจานเองเนี่ยจะเป็นจานธรรมดานะฮะชิ้นเดียวไม่ใช่ performance ขนาด diameter สามร้อยหกสิบ แต่ชุด GLC หกสิบสาม ตัวนี้เรา upsize แล้วเนี่ยเป็นจานของ Mercedes Mercedes AMG by Brembo นะ Brembo เป็นคนผลิตจานตัวนี้ให้ รหัสขึ้นต้นจาน สองสามศูนย์ เป็น สอง ชิ้น lightweight นะครับขนาด diameter สามร้อยเก้าสิบ ดูความสวยงามนะครับ เมื่อใส่กับล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ลงตัวมากนะครับ ไม่ใหญ่จนเกือบติดในส่วนของท้องล้อ แล้วก็ไม่เล็กเหมือนกับชุดเบรกทั่วไปหรือชุดเบรกที่ติดรถของตรงรุ่นจากโรงงานนะฮะ ตัวนี้สามารถหยุดฝูงม้า ห้าร้อย กว่าตัวได้สบายๆเลยครับผม แล้วก็ความเด่นของมันคือรถเป็นสีขาว ล้อเป็นสีดำขอบเป็นสีเงิน คาลิปเปอร์เป็นสีเหลืองสุดยอดมากครับ สีเหลืองนี่คือเหลืองใหม่นะฮะ เป็น Yellow Racing ที่อยู่ใน AMG GT กับ AMG GT หกสิบสาม นะครับ ชุดเบรกจะเป็นสีนี้ แต่ว่าอันนี้เรา custom พิเศษตามความชอบของคุณลูกค้านะครับ เลือกสามารถ custom ได้ในทุกๆสีนะฮะ Gold Metallic Carbon Ceramic นะฮะ สีแดง สีน้ำเงิน Miami Blue สี Acid Green คือสีเขียวของ Porsche สีเหลืองได้หมด เราสามารถ custom ได้หมดนะฮะ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ รอ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็คาลิเปอร์ชุดนี้สีรับประกันให้ ห้า ปีเต็มนะฮะ ถ้ามีปัญหาใดๆ เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับ ไม่ต้องส่งซ่อมนะครับ ทางโรงงานประกันให้ มาในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็น Single Electric นะฮะ แต่หน้า face นะเป็น carbon plate นะฮะ AMG ในตัวของสีขาวสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ข้างหน้าเป็นสีเหลือง ข้างหลังก็เป็นสีเหลืองเช่นกันครับ อย่างที่เรียนครับ เราจะไม่มีคำว่า carbon ceramic ข้างหลังถ้าคาลิเปอร์เอ่อถ้าจานไม่เป็น carbon ceramic นะครับ อันนี้โรงงานไม่ทำให้ครับ ในส่วนของจานเนี่ยฮะ ขนาด diameter ใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะ ก็คือขนาด สามร้อยหกสิบ นะครับ maximum ในส่วนของ rear rotor ไม่ว่าจะเป็น carbon ceramic หรือว่า steel rotor จะมี diameter ที่ สามร้อยหกสิบ เท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ S-Class สี่ร้อยยี่สิบ ข้างหลังก็เป็น สามร้อยหกสิบ ฮะ GLC ข้างหน้า สามร้อยเก้าสิบ ข้างหลังก็เป็น สามร้อยหกสิบ ครับ ทุกตัวจะเป็น diameter ขนาด สามร้อยหกสิบ มีบางรุ่นเท่านั้นเองฮะที่จะเป็นขนาด สามร้อยสี่สิบห้า แล้วก็มีขนาด สามร้อยสามสิบ แต่ว่าล่าสุดมีมาใหม่ฮะ G-Class นะฮะ ดับเบิลยู สี่หกสี่ นะฮะ หรือ สี่หกสามขีดหนึ่ง ตัวนั้นจะเป็น diameter หลังโตขึ้นมาหน่อยฮะ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่มาตรฐานทั่วไปแล้วจะเป็นอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะความสวยของล้อ amg forged นะครับ amg forged ขนาด ยี่สิบเอ็ด Made in Hungary นะครับทั้งสี่ทั้งสี่ทั้งสี่วงเลยนะครับ แล้วก็มาชมความงามในส่วนของด้านท้ายนะฮะความงามในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายเองเนี่ยครับ เป็นชุด GLC หกสิบสาม Night Package แต่คุณลูกค้ามีความชื่นชอบในส่วนของชุด part คาร์บอนนะครับ สั่งให้ผม เนรมิตในส่วนของด้านท้ายเนี่ย based on genuine part เนี่ยโดยใช้อิตาลีคาร์บอนข้างหลังเป็น GLC หกสิบสาม Coupe Rear Diffuser พร้อมชุดท่อนะฮะปลายท่อนี่เป็น genuine part เช่นกันนะครับ ทั้งหมดเลยเป็น genuine part นะฮะแล้วผมลามิเนตคาร์บอนโดยใช้อิตาลีคาร์บอนเพิ่มความสวยงามนะครับ ความเงางาม นะปลายท่อเองเนี่ยเป็นปลายท่อ gloss black ที่เป็นสีดำเงา ให้เข้ากับชุด Night Package ในส่วนของคิ้วเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นสีดำคิ้วตรงนี้ก็เป็นสีดำถ้าตัวนี้เป็นสีโครเมียมตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันฮะอย่างคันนี้เป็น Night Package เพราะฉะนั้น ท่อเป็นสีดำไอตัวคิ้ว ที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นสีดำเช่นกัน แล้วได้ความสวยของอิตาลีคาร์บอนเด่นมากเลยครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าในส่วนของ diffuser เองของ GLC หกสิบสาม Coupe เนี่ยมีความมโหฬารมากครับ ใหญ่มากนะฮะ คุณลูกค้าไม่ fake นะฮะ ไม่เปลี่ยนในส่วนของ GLC หกสิบสาม นะครับ เพราะว่ารถไม่ใช่ GLC หกสิบสาม ก็ยังคงใช้รหัส GLC สี่สิบสาม เช่นเดิมนะฮะ เขาบอกว่าทางคุณลูกค้าบอกผมว่าพี่หนุ่มผมอยากได้ความสวยของตัวรถ หกสิบสาม นะครับ แต่ว่ารถผมไม่ใช่ หกสิบสาม ผมก็ยังขอยืนยันที่จะ แปะในส่วน GLC สี่สิบสาม เช่นเดิมนะครับ แล้วอย่างที่ทราบนะฮะก็คือไอตัว หางหลังเนี่ยในโซน GLC สี่สิบสาม มันมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าทรงมันจะเล็กกว่านี้เยอะเลยฮะ คุณลูกค้าอยากได้ตัวของ GLC หกสิบสาม นะฮะ ดูดูดูมิติฮะใหญ่ ใหญ่มากนะฮะ ช่วยเพิ่มในส่วนของ downforce ในย่านของความเร็วสูงได้ อย่างมากเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันใหญ่มากครับมันมันกดท้ายได้นิ่ง เวลาเราขับที่ความเร็วสูงสบายๆเลยนะครับแล้วชิ้นงานตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าอยากได้เป็นอิตาลีคาร์บอนเราจัดให้ฮะ คันชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงาน pure อิตาลีคาร์บอนเลยนะฮะ มีความบางมีสันที่คม สวยลายผ้าสวยงาม นะฮะ สังเกตที่ลายผ้านะครับสังเกตที่ลายผ้าลายผ้ามีความสวยงามเป็นอย่างมากนะฮะมีความคมไม่ใช่ไม่ใช่ตัว genuine part แล้วไปปูผ้านะฮะอันนี้เป็น pure คาร์บอน vacuum ทั้งชิ้นเลยนะฮะ ผมคิดว่า น่าจะได้เห็นในส่วนของไอ้ตัวลายผ้าเองที่เป็นอิตาลีคาร์บอนที่เป็นระบบ vacuum ครับมันจะมีความสวยในของตาผ้าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบใน ในคลิปก่อนๆในในหัวข้อหรือหมวดในส่วนของตัวคาร์บอนนะครับ ของเราจะมีความสวยแตกต่างจากที่ขายในท้องตลาดทั่วไปเพราะชิ้นงานของเราขึ้นรูปทั้งชิ้นโดยใช้อิตาลีคาร์บอนนะครับ ครับคร่าวๆในส่วนของการ tuning นะฮะในส่วนของ GLC หกสิบสาม นะครับยังไม่พอนะครับคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของชุดท่อ Super Sprint นะฮะ ตั้งแต่ header เลยครับ เนี่ยฮะ แต่ถ้ามองอย่างนี้จะไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าได้ฟังเสียง นะแต่ถ้าได้ฟังเสียงนะฮะเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องให้ชมนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ดังมากนะฮะแต่วิ่งครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ลองชมรอบๆดูนะครับลองชมรอบๆดูความสวยของตัวชุด part แท้ของ GLC หกสิบสาม AMG Coupe นะฮะในรถ GLC สี่สิบสาม AMG Facelift นะครับเอ้ยโทษครับก่อน facelift ครับ ติดตั้งชุดล้อติดตั้งชุดเบรก ที่อยู่ในตัว GLC หกสิบสาม นะฮะ part แท้ทั้งหมดนะฮะพระบงพระเบรกจานคาลิปเปอร์ ขายึด สลักทุกอย่างเป็น genuine part ทั้งหมดนะครับ โอเค ผมหวังว่าทุกๆท่านคงจะได้รับชมความงามในส่วนของรถรุ่นนี้นะฮะแล้วก็เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในการ tuning เสริมความงามความสวยเสริมสมรรถนะแล้วก็ประสิทธิภาพของระบบเบรก ได้คันนี้เป็นไอเดียตัวอย่างนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ ผลงานที่เรามานำเสนอให้ในวันนี้นะฮะ ขอบพระคุณที่ติดตามและกราบสวัสดีแล้วก็ รอชมผลงานของเราในลำดับตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ